โอเคครับผมสวัสดีครับก่อนอื่นคลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำการลงทุนนะครับBTC มันก็จะ sideway อยู่เนี่ยนะครับเนาะไปจนถึงกรอบสามเหลี่ยมนะ สุดๆปลายของมันตรงนี้นะครับเนาะแล้วก็เลือกทางว่าจะขึ้นหรือลงนะก็อยู่ประมาณสัก2อาทิตย์อาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าอีก2อาทิตย์ก็จะใกล้ๆช่วงที่ FOMC พอดีเนาะต้นเดือนนะครับวันที่3ครับเนาะพฤศจิกาเอ้ยวันที่3พฤศจิกานะก็ประมาณนี้ตอนนี้มันก็จะ sideway อยู่ในกรอบอย่างเงี้ยแหละไปเรื่อยๆนะแต่เมื่อวานนะที่ผมให้ไว้ในกลุ่มนะเล่นสั้นๆนะครับนะก็จะอยู่ที่นี่ครับประมาณนี้นะ ได้2เที่ยวนะครับนะ ได้ขา L นะครับเนาะโซนที่เมื่อวานมันที่ 19,000แล้วมันก็ดีดไปนะแล้วก็อีกโซนหนึ่งครับตรงนี้นะครับเนาะ300นะมีแต้มนะอาจจะ short ได้นะครับเนาะโซนนี้ตอนนี้ก็ ถึงแล้ว เมื่อคืนก็ถึงแล้วนะครับนะที่300นะครับนะแต่มันเป็นไส้ไปที่350นะแต่มันก็ยังไม่ผ่านเห็นไหม นี่ มันเป็นไส้ไปแล้วก็กลับลงมาที่ประมาณนี้เห็นไหมใกล้เคียงครับ300พอดี300พอดีแล้วก็กลับลงมาเพราะว่ามันจะมีเส้นกดของตัวนี้อยู่ คือมีหลายชั้นมากครับตอนนี้ BTC เราถ้าจะฝ่าขึ้นไปนี่เยอะมากแนวต้าน มีทั้งเส้นกดมีทั้งเส้น กดเล็กเส้นกดใหญ่ trend line นี่อีกโอ้โหมันเยอะจริงๆครับช่วงนี้ครับเพราะว่ามัน sideway กรอบแคบเนาะมันไม่มี volume มันไม่มีแรงขึ้นไปนะครับเนาะมันก็ยังอยู่แถวเนี้ย sideway อยู่ตรงกลางเนี่ย การยกตัวขึ้นเหมือนเป็นการยก RSI ขึ้นเฉยๆนะครับเนาะ เพื่อจะได้มีพื้นที่ลงเหมือนเป็นการกระตุกขึ้นเฉยๆ แต่ยังไม่สามารถขึ้นได้จริงนะตอนนี้ ถ้าเทียบกับคลิปก่อนนะที่บอกว่าเหมือนคล้ายๆปี 2018 ก็ถ้าลงก็อาจจะไปรอข้างล่างก็ได้ครับใครที่อยาก play safe เนาะหรือรอมันหลุดจริงๆก่อนหลุดแถวนี้ก่อน หลุด 18,900 เราจะ follow sell ไป แต่ถ้าโซน ตอนนี้เส้น มันลงมามันก็มาทำนะตอนนี้15นาที15นาทีก็เริ่มเข้าสามเหลี่ยมอีกแล้วนะ descending triangle อีกแล้วนะครับเนาะ1ชั่วโมงเราตอนนี้ก็กำลัง sideway down ไปเรื่อยๆนะค่อยๆไต่ลงไต่ลงไต่ลงนะ จนกว่าจะมีแรงเข้ามานะเนาะตอนนี้แต่ถ้าดู4ชั่วโมงโอ้โหจะแบบ ไม่ค่อยสวยนะครับแรงเทขายมาเยอะมาก บวกกับตอนนี้เส้น EMA เริ่มจะเรียงตัวเป็น4เส้นอย่างสวยงามแล้วนะครับเนาะตอนนี้ก็เริ่มเรียงกันสวยงามแล้วถ้า4ชั่วโมงเรียงกันเนี่ยมัน ค่อนข้างจะ ลงไปเยอะพอสมควรนะครับถ้า4ชั่วโมงเรียงกันนะ ตอนนี้เส้น EMA 200 ก็ยังไม่มีทีท่าที่จะแบบเหมือนปรับฐานขึ้นเลยนะครับเนาะ ตอนนี้ยังปักหัวทิ่ม EMA 100 ก็ปักหัวทิ่ม EMA 50 ก็หัวทิ่ม EMA 25 ก็หัวทิ่มนะตอนนี้ครับ แนวโน้มที่จะเป็นจังหวะในการขึ้นยังมองไม่เห็นเนาะตอนนี้เนาะ Day ก็เหมือนกันนะครับเนาะ ก็ถ้าจะเล่นวันนี้ก็โซนนี้ก็คือแนวรับอยู่ที่ 18,900 เนี่ย มันก็มาชิ่ง2ทีนะเป็นไส้เป็นไส้ขึ้นไปยังไม่ปิดทะลุนะครับเนาะถ้ามันปิดทะลุ900เราจะพิจารณา follow sell แล้วจะมาขายที่ประมาณ 18,700 ก่อน ประมาณนี้ครับเนาะ ส่วน L เราก็มารอแถวเนี่ย 18,700 ก็ได้ แล้วก็ 18,400 เงี้ย เพราะว่าโซนนี้น่าจะมีแรงกลับขึ้นมาเพราะว่าตอนนี้อาจจะยังลงไม่ อาจจะความรุนแรงยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเนาะเพราะว่า volume มันไม่มีนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ BTC เนาะหากหลุดเราก็ follow นะครับเนาะ ตอนนี้แนวต้านจะกลายไปอยู่ที่นี่แล้ว โซน 19,200 แล้ว ถ้า 19,200 ขึ้นไป ไม่ผ่านเราก็ short ลงมานะ ประมาณนี้ครับสำหรับ BTC เนาะ เพราะ 19,200 นี่จะเป็นเส้นมีทั้ง EMA 25 แล้วก็แนวเส้นกดที่ลงมาจากข้างบนนะ ก็ประมาณนี้ครับ BTC เนาะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ อ่ะเอ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวเราไปดูไอ้ดอลลาร์แป๊บนึงดอลลาร์ตอนเนี้ย เหมือนจะเบรกด้วยนะ นี่เบรกเส้นนี้ เป็น broadening wedge อีกต่างหากนะ เออ มาดู4ชั่วโมงหน่อย โอ้4ชั่วโมงตอนนี้ ยืนบนเส้นแล้วนะครับนะทุกคน เออ ดอลลาร์เนี่ยตอนเนี้ย เนี่ย4ชั่วโมงยืนบนเส้นแล้วนะ ตอนนี้มันกำลังติดแต้มตรงนี้อยู่13อ่ะ113เนี่ย เออ ถ้ามันผ่าน1 113ได้ มันอาจจะกลับมาทดสอบบนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับนะ หรือ ถ้าแถว13,300เนี่ย113,300แล้วก็113,400เนี่ย เออ ถ้าโซนเนี่ยมันไม่ผ่าน ขึ้นไปนิดเดียวแล้วมันก็ลง มันก็จะเป็นการทำ low นะ อาจจะเป็นทำไม่ได้ทำ high สูงขึ้นนะครับ ก็อาจจะเป็นการดีนะ ที่ทำให้ดอลลาร์ปรับตัวขึ้นนะ แต่ตอนนี้ยังไม่ค่อยแน่ใจนะ หรือมันอาจจะทำสามเหลี่ยมก็ได้ มันจะขึ้นไปนิดเดียวก็ลงมา แล้วก็ทำเป็นสามเหลี่ยมนี้ก็ได้นะ สำหรับตัวดอลลาร์นะ ตอนนี้ก็ยัง เหมือนเลือกทางอยู่นะครับสำหรับดอลลาร์เหมือนกัน BTC ก็เลือกทางเหมือนกันต่อช่วงนี้ก็ระวังด้วยนะครับเนาะ ถ้าเราเทรดสั้นๆได้กำไรเราก็ขายไปก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ใครที่อยากเข้ากลุ่มก็ add ไลน์เข้ามาได้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดี